พี่ผู้หญิงเสื้อขาวถอยหลังผมนิดนึงพี่ถอยหลังผม
ท่านท่านผู้ว่าครับ
นี่คนแรกนี่มาแต่หลังจากเนี้ยมา
เอาเลยครับเอาเลยครับ
จะไปชกเอง
ใช่ครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปกับกับรูปนี้นิดนึงครับ
ศิลปะมวยไทยอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เผยแพร่ครับ
ครับผมอ่ะวันนี้อยากให้พี่บาสเล่าย้อนนิดนึงครับว่าจุดเริ่มต้นของการมาเป็นโอ้โหปรบมือครับปรบมือฮะครับผมภาพคุณเลยครับผม
ของนี้ตกไหม
ตกเลย
ของนี้ตกไหม
ก็ตกอยู่นะครับพี่
ช่วง
ครับพี่ ยังไงฮะ
ช่วงวัฒนธรรม
ใช่ครับผมอ่ะพี่บาสครับถามก่อนเลยโชว์เมื่อสักครู่นี้ที่จบไปเนี่ยโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ย
ครับผม
พี่บาสเคย
ปหนึ่งอายุเจ็ดขวบนะฮะ
อืม
พ่อเขาไปรับมาเดี๋ยวไม่มีใครกล้าชกใช่ไหมเดี๋ยวเจอไอ้บ้าสลูกผม
โอ้โห บอกแทนพี่บาสเลยทั้งที่พี่บาสยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องก็ไปรับผมที่ ที่ห้องเรียนเลย
ที่ห้องเรียนเลยครับพี่
แล้วก็มาที่งานวัดไอ้บาสชกผมร้องไห้เลย
อ้าวแล้วตอนนั้นใส่นวมไหมพี่หรือแค่
ยังไม่เคยจับเลยไม่เคยซ้อม
อ้าว
เออยังไม่เคยเลย
ครับพี่
แล้วเขาเป็นนักล่าเดิมพันไง
เขาเป็นอาชีพอยู่แล้ว
อาชีพแล้วก็ให้ผมขึ้นจะชั่ง
อืม
ผมชั่งได้ยี่สิบสามกิโล
ยี่สิบสามกิโลกรัม
อ่าใช่ยี่สิบสามกิโลกรัม
ครับบอกเลยนะครับว่ามีการกำกับดูแลกกตครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยครับแต่คนได้ยินชื่อย่อ
พี่บาสครับอยากภาพวินาทีเข้าเฝ้าตอนนั้นพี่เพราะว่าตอนนั้นพี่บาสได้เหรียญอ่ะแล้วก็ครองราชย์ครบห้าสิบหรือว่าหกสิบด้วยพี่ตอนยังไงบ้างพี่
ก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับโอลิมปิก หนึ่งเก้าเก้าหก ที่แอตแลนตาผมก็มีโอกาสได้ คว้าเหรียญทองกีฬาโอลิมปิกซึ่งเป็นเหรียญแรกของประเทศไทยนะครับด้วยความตั้งใจความมุ่งมั่น นะครับ ก็ จะเอาเหรียญทองเหรียญนี้มาถวายให้ในหลวงนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ ก็ก็ได้มาแล้วก็ได้ได้เข้าเฝ้าในหลวงนะครับ ในหลวงพระองค์ท่านก็ บอกว่าวัน
สองครั้ง
วันนั้นเราดูสมรักชกที่วังไกลกันโว
ขยับตัวเองขึ้นมา
วังไกลกังวลนะครับ
ระดับโลกทันที
พร้อมกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
สหพันธ์แบดมินตัน
ก็เห็นสมรักถือรูปเราขึ้นไปบนเวที
ผมเลยบอกว่า
เรานึกว่าเราเป็นคนชกเองนะฮะ
ตกใจมาก
แล้วก็พระองค์ท่านก็บอกว่า
มันเป็นช่วง
เราลุ้นทุกยกเลย
ที่สุดใน
พอกรรมการตัดสินให้สมรักชนะ เราก็เผลอตัวกระโดดใช้โย สัก สักพักหนึ่ง ข้าราชการผู้ใหญ่นั่งหัวเราะเรา เราก็เลยรู้สึกอาย เราก็เลยค่อยๆนั่งลงอะไรเงี้ยฮะคือเป็นเป็นความทรงจำที่แบบ กี่ชาติกี่ชาติก็จำแม่นครับ
ในฐานะวันพ่อแห่งชาติพี่พี่สำนักก็เป็นพ่อเองด้วยอยากจะบอกอะไรบ้างครับพี่
ฮะ ก็วันห้าธันวานะครับก็ถือว่าเป็น วันพ่อแห่งชาตินะครับ ผมก็อยากให้จริงๆถ้าเอ่ยถึงพ่อแม่เนี่ย ผมนึกถึงสถาบันครอบครัวนะครับก็อยากให้ลูกๆทุกคนเนี่ย เชื่อฟังพ่อแม่นะครับเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยผ่านประสบการณ์ผ่านผ่านหนาวผ่านร้อนมาเยอะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย พ่อแม่เนี่ยก็เหมือนพระอีกอีกอีกองค์หนึ่งพระคุณพ่อพระคุณแม่จะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับก็อยากให้ ลูกๆเนี่ย เชื่อฟังพ่อแม่เพราะว่าถ้า สถาบันสถาบันครอบครัวนะครับครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวที่แข็งแรงก็จะทำให้ลูกๆมีความสุขก็จะเป็นสถาบันครอบครัวที่อบอุ่นก็จะเป็นเกราะ ป้องกันภัยต่างๆให้กับลูกได้ครับผม
ครับโอเคครับ